วันนี้ผมมี Ford Escape ครับ คันนี้จดทะเบียนปี 2004 เครื่องยนต์ 2,400 cc SLT นะครับ คันนี้ก็จะเป็นตัว 4 wheel drive ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว all wheel drive เนี่ย ก็จะเป็นขับ 4 full time แต่คันนี้รุ่นนี้นะครับ สามารถปลดขับ 4 ได้ เป็นรถที่พร้อมใช้งาน แล้วก็ย้ายออปชันเกียร์จากคอไปไว้กลางแล้วด้วยนะครับ รุ่นนี้ผมว่าต้องมีเกียร์คออย่างเดียวแหละนะครับ แต่ไม่ได้ดัดแปลงอะไรมากมาย ย้ายเฉพาะคอนโซลในรุ่นใหม่เข้ามาอยู่ตรงกลาง หลาย ๆ คนอยากจะทำสาวก Escape เนี่ยเขาก็จะเข้าใจไม่ได้แปลงอะไรมากมาย เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวรถคันนี้กันเลยครับ ไป ผมจะพามาดูตัวรถของรถคันนี้ครับ คันนี้ก็จะเป็น Ford Escape XLT 2.4 นะครับ คันนี้ก็จะเป็นตัว 4 wheel drive นะครับ แตกต่างจากตัว all wheel drive ก็คือสามารถปลดล็อก 4 ได้ คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ครับ เครื่องยนต์ 4 สูบ มันจะมีทั้ง 6 สูบและ 4 สูบนะครับ แต่คันนี้ก็จะพิเศษหน่อยก็คือมีตัวซันรูฟด้วย นอกเหนือจากนั้นนะครับ ผมก็จะพามาดูความพิเศษของรถคันนี้ด้วยว่ารถคันนี้พิเศษยังไง คันนี้ก็พร้อมใช้งานครับ แต่ว่าสีแห้ง สีแห้งบางเดิม รถไม่มีชนหนักแน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามช่อง 168 Channel ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องของรถคันนี้ก่อนครับว่าแห้งบางเดิมขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องเลยครับ ผมจะพามาดูความพิเศษของรถคันนี้ครับ คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบรุ่นเก่านะครับ ผมว่ามันทนมากดูแลง่ายครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้เกียร์ตัวนี้นะครับ ไม่ได้มีปัญหาเหมือนรุ่นใหม่ๆนะ แล้วก็พร้อมใช้งานครับสีห้องเครื่องเนี่ยสีห้องเครื่องเดิมจากโรงงานนะครับ คานหน้าก็จะเป็นคานหน้าเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูแบบละเอียดละเอียดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คันนี้ระบบสมบูรณ์มาก เครื่องเกียร์สมบูรณ์มาก มีสลูปให้ด้วยครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดครับ ผมจะพามาดูคานหน้าของรถคันนี้ครับ คานหน้าเนี่ยเป็นคานหน้าสีเดิมจากโรงงานครับ สติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบหมดนะครับ นี่ฮะคานหน้าเดิมจากโรงงานเลยนะครับน็อตแก้มไม่เคยถอดไม่เคยขยับนะครับ เบ้าหัวโช้คเดิมจากโรงงานนะครับ ข้อดีของรถรุ่นนี้นะครับ ช่วงล่างเนี่ยเป๊ะมาก หนึบแน่นเหนียวแน่นอนครับนะครับ ผมมองว่าเป็นรถที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่ง เข้าป่าได้เข้าดอยได้ เพราะว่ามันเป็นตัว 4 wheel drive เครื่องยนต์ก็ถือว่าดีเลยนะครับ คันนี้ดีมากเลย อัตราเร่งดีนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์สมบูรณ์เบ้าหัวโช้คเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับ ติ๊กเกอร์ อาโค้ดยังอยู่ครบครับ นี่เลขตัวถังอยู่ตรงนี้นะครับ รถถูกต้องตามกฎหมายแน่นอน แล้วก็ติ๊กเกอร์ความปลอดภัยยังอยู่ครบครับ กล่องเครื่องก็จะอยู่ข้างในนะครับ ไม่ได้มาโชว์อยู่ข้างนอกนะครับ ข้อดีของตัวนี้ก็คือกันน้ำนะ อ่ะโอเคดีเลยล่ะ เก็บถือว่าดีเลยนะครับ กันน้ำแล้วก็ล้างห้องเครื่องได้อะไรได้นะครับ คันนี้ก็เป็นระบบเบรก ABS ครับนี่ฮะ แหลกก็สวยอยู่นะครับ ห้องเครื่องแห้งๆนะครับ คันนี้ผมขอขายตามสภาพไปก่อนครับ เพราะว่ารถสีแห้งนะครับ แต่รถบางเดิมแน่นอนนะครับ นี่ เห็นไหมครับโช้คดีหนึบครับนะครับแล้วก็เกียร์ดีมากนะครับคันนี้ย้ายเกียร์แล้วด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูภายในด้วยฝากระโปรงนะครับเป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานครับสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบหมดนะครับแผงกันร้อนเดิมจากโรงงานรถเก่าเราต้องเข้าใจครับคันนี้ราคาหลักหมื่นครับสำหรับรอบๆตัวรถนะครับ body เนี่ยเส้นสายนะครับช่องไฟเนี่ยระหว่าง ประตูแก้มนะครับช่องไฟตรงอยู่นะครับก็คือสวยเลยช่องไฟสวยครับนะครับเส้นสายตรงนะครับรถบาง นี่ฮะรถบางเป็นรถที่ขับดีมากครับหนึบเหนียวแน่นแน่นอนต้อง Ford Escape ครับคันนี้ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.4 XLT นะครับเป็นตัวพิเศษเลยในเครื่อง4สูบ เพราะว่าคันนี้ก็จะมีสลูปมาให้นะครับสลูปโรงงาน นี่สีก็จะแห้งๆอย่างนี้ครับอันนี้ราคา 99,000 นะครับผมก็ confirm เรื่องเกียร์เรื่องเครื่องนะครับแล้วก็ทำความสะอาดให้นะครับ เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานลูกค้าไม่ต้องไปเสี่ยงครับนะครับเดี๋ยวผมพาไปลองขับด้วยลูกค้าไม่ต้องไปเสี่ยงเรื่องปัญหาความร้อนขับไปแล้วมีปัญหาเรื่องเกียร์เรื่องเครื่องนะครับไม่ต้องเสี่ยงแน่นอนเพราะว่าผมเช็คมาหมดแล้วนะครับ รายงานตรงรีวิวชัดเจนแน่นอนครับนี่ครับเส้นสายตรงมากนะครับตรงตั้งแต่หน้ายันหลังเลยนี่ฮะ รถบางบางทั้งคันครับ รถบางทั้งคันแน่นอนสำหรับคันนี้ก็จะเป็นยางมิชลินทั้ง4ล้อนะครับ ส่วนเบอร์ยางนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะยาง215 70 R16 นะครับเป็นยางมิชลินนะครับล้อเป็นล้อทรงเดิมจากโรงงานครับซุ้มล้อสวยนะ นี่ฮะซุ้มล้อสวยมากเลยครับเพราะว่ารถคันนี้ไม่ติดน้ำเค็มนะครับแล้วก็ไม่ติดเค็มอ่ะแต่ว่าสีแห้งครับเจ้าของก็ยอมปล่อยมาให้เดี๋ยวผมจะพามาดูเสน่ห์ของรถคันนี้นะครับในเรื่องของ body ต่างๆนะครับแล้วก็เม็ดอาร์กันชนหน้าก็จะ คือดูดีนะครับเพราะว่ารถไม่มีชนไม่มีอะไรเลยเป็นสีแห้งๆผมเล่นรถแห้งครับขายตามสภาพก็คือว่าเดี๋ยวผมจะพามาดูจุดด้อยของคันนี้ก็คือเรื่องสีแต่ถามว่ามีเสน่ห์ไหมใช้งานได้ไหมไม่ซีเรียสก็โอเคนะครับแต่ถ้าจะให้ผมเก็บเนี้ยบอีกราคานึงนะครับก็เรามาตกลงกันคุยกันอีกทีหนึ่งอาบน้ำให้ทั้งคันครับแต่ว่าไม่อาบก็ได้ครับภาษี68นะครับคันนี้เดี๋ยวผมให้ดูภายในกันนะครับแล้วก็เรื่องรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวผมจะเจาะลึกให้ดูเลยว่ารถคันนี้จะสวยขนาดไหนไปดูภายในกันเลยครับผมจะพามาดูภายในของ Ford Escape คันนี้ครับแล้วก็เจาะลึกรายละเอียดให้ได้ชมกันนะครับสำหรับคันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยเย็บหนังให้นะครับแล้วก็จะมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้ความพิเศษของคันนี้ก็คือย้ายเกียร์มาให้แล้วนะครับตอบโจทย์ในการใช้งานเพราะว่าเกียร์ของเดิมนะครับในคันนี้ในรุ่นนี้นะครับก็จะอยู่ที่ตรงคอตรงนี้นะครับตรงนั้นก็จะยุ่งยากสักนิดนึงแต่อันเนี้ยอำนวยความสะดวกให้แล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้ดัดแปลงอะไรเลยนะครับเพราะว่าในรุ่นนี้ใหม่กว่านี้เกียร์มาย้ายมาอยู่ตรงกลางหมดแล้วนะครับแต่คันนี้พิเศษมากๆนะครับลูกค้าไม่ต้องกังวลใจว่าย้ายมาจะไม่สมบูรณ์เพราะว่าไม่ได้เกี่ยวกับอะไรในตัวเกียร์เลยนะครับเพียงแค่ย้ายสายดึงสายมายกชุดมาแค่นั้นเองนะครับแล้วทำเนียนมาก นี่ความพิเศษของคันนี้ก็คือตรงนี้เลยนะครับเบาะร่องรอยในการใช้งานครับตรงนี้จะมีแอร์แบ็กให้ด้วยดิ นี่ แอร์แบ็กที่เบาะให้ด้วยนะ เหมือนเป็นรุ่นพิเศษเลยพิเศษกว่านั้นครับคันนี้ก็จะเป็นหลังคาซันรูฟครับม่านซันรูฟสวยนะครับแล้วก็หลังคาซันรูฟเนี่ยใช้งานได้ครบหมดเลยเดี๋ยวผม test เรื่องระบบไฟให้ดูอีกทีนึง นี่ภายในสวยครับภายในพอใช้ได้เลยในราคาหลักหมื่นครับผมขายอยู่ที่ 99,000 บาทครับแผงประตูสวยนะครับ น็อตไม่เคยถอดครับบานพับเดิมจากโรงงานครับน็อตไม่เคยถอดนะ เนี่ย น็อตไม่เคยถอดเลยนะครับ ตัวนี้ติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบครับติ๊กเกอร์แอร์แบ็กนะครับแอร์แบ็กด้านข้างนะครับมีแอร์แบ็กข้างให้ด้วยนะตัวนี้นะครับนี่ สีเนี่ยบางเป็นสีเดิมจากโรงงานครับบานพับเดิมจากโรงงานน็อตไม่เคยถอด นี่ น็อตไม่เคยถอดเลยบานพับเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับนี่ครับร่องรอยในการใช้งานเนี่ยก็มีบ้างครับถือว่าสวยนะคันนี้ รถแห้งๆบางๆแล้วเดี๋ยวผมรีวิวจุดด้อยให้ดูอีกทีหนึ่ง คันนี้ก็ ไม่เคยถอด แล้วผมก็ไม่อยากถอดด้วยเพราะว่ามันแน่นมาก อ่ะโอเค เพื่อความบริสุทธิ์ใจครับให้ดูครับเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานเม็ดสปอร์ตเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับนี่ ของเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับ ตรงนี้คันนี้รถไม่เคยชนเลยรถไม่เคยชนเลยครับประตูปิดนุ่มทุกบานครับแผงประตูสวยนะเดี๋ยวผม test ระบบไฟฟ้าอีกทีนึงนี่ ติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานครับประตูปิดนุ่มทุกบานปิดเบาๆก็อยู่แล้วนะครับนี่ครับ มาดูด้านหลังของคนนั่งตอนหลังครับนะครับคันนี้ก็ออปชั่นเบาะเนี่ยก็เยอะมากพอสมควรนะครับพับหน้าพับหลังสายแคมป์เนี่ยไม่ควรพลาดเลยผมบอกตรงนะชอบมากเลยผมอะนะครับนี่ เห็นไหมครับ พับเบาะเอาหัวเบาะตรงนี้มาใส่ตรงนี้นะครับทำไว้ให้หมดแล้ว นี่เท้าแขนนะครับสมบูรณ์ ตอบโจทย์พร้อมใช้งาน แน่นอน นี่ครับเอาหัวเบาะออกแล้วก็หัวเบาะมาสวมนะครับสามารถวางของได้เยอะมาก นี่ครับออปชั่นของ Escape เอาจริงๆนะครับผมไม่ได้เทียบนะ คันนี้รุ่นนี้นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ตอบโจทย์และเป็นรุ่นที่ผมชอบมากอีกรุ่นหนึ่ง เพราะว่ามันเน้นความแข็งแรงเหนียวหนึบอึกทน ต้อง Ford Escape ผมชอบตรงที่ว่ามันสามารถปลดขับสีได้ เนี่ยผมชอบตรงนี้นะครับสายแคมป์ไม่ควรพลาดตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 4 สูบรุ่น XLT Ford Escape เครื่องยนต์ 2.4 4x4 นี่ครับ ฝาท้ายเปิดได้นะครับกว้างขวางนะครับแล้วก็พร้อมใช้งานตอบโจทย์ ผมแนะนำรุ่นนี้เอาไปติดแก๊สเครื่องเหนียวทนนะครับเครื่องเหนียวทนมากเขาไปติดแก๊สกันเยอะมากในรุ่นนี้ ข้างหลังก็จะตามอายุการใช้งานนะครับ เห็นไหมครับตามอายุการใช้งานครับแต่รถสะอาด เป็นทุกคันอยู่แล้วนะครับ เป็นทุกคันอยู่แล้วด้านหลังก็ เนี่ยฮะ เม็ดอาร์คเดิมจากโรงงาน เม็ดสปอร์ตเดิมจากโรงงานรอยต่อเดิมจากโรงงานทั้งหมด ไม่มีชนหนักครับไม่มีผุด้วยนะครับรถคันนี้ไม่มีผุด้วยนะครับรอยต่อเดิมจากโรงงานเม็ดสปอร์ตเดิมจากโรงงานทั้งหมด ติ๊กเกอร์ของเดิมจากโรงงานนะครับ นี่ คันนี้สวยนะครับฝาท้ายปิดนุ่มทุกบานแต่สีแห้งแค่นั้นนะครับ สีแห้งเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะนี่ เห็นไหมครับ สามารถเปิดยื่นรับของตรงนี้ได้เลยนะครับ สายแคมป์ ตอบโจทย์มาก ในสายแคมป์ มันเปิดได้ 2 ระดับนะครับ ใครที่จะเปิดจากตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะเปิดจากตรงนี้ก็ได้ มันจะมี 2 ตำแหน่งนะครับ อันนี้เปิดกระจกอันนี้เปิดดอก็คือประตู เนี่ยฮะรถบาง แต่สีแห้งครับ นี่คือตำหนิของสีครับ 99,000 บาท เอาไปใช้งานได้นะ ถ้าจะให้ผมเก็บสีให้ก็เพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ก็เพิ่มให้แล้วว่าถ้าจะให้ผมเก็บเนี้ยบก็เพิ่มอีกนะครับ ก็แล้วแต่ตาม step ตามสไตล์ของการใช้งาน ตามสไตล์ของความชอบ คันนี้มี rack หลังคาให้ด้วยครับ หลังคาสลูปนะครับ ใช้งานได้ครบหมดนะครับ เส้นสายรถเนี่ยตรงตั้งแต่หน้ายันหลัง นะครับ นี่ตรงตั้งแต่หน้ายันหลังนะ ไฟท้ายไม่มีแตก ไฟหน้าไม่มีแตกครับ ประตูปิดนุ่มทุกบาน นี่ครับ ประตูปิดนุ่มทุกบานครับ นี่ มาดูภายในกันด้านซ้ายของตัวรถนะครับ ด้านซ้ายของตัวรถก็น็อตแก้มไม่เคยถอดนะครับ ประตูไม่เคยถอด ซีโคนเดิมจากโรงงาน ยาเดิมจากโรงงาน ติ๊กเกอร์แอร์แบ็กยังอยู่ครบนะครับ ติ๊กเกอร์สูงกว่าเนื้อสีนะครับ ตรงนี้ไม่เคยทำสีเลย แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ น็อตประตูเดิมจากโรงงานบานพับเดิมจากโรงงานทั้งหมดครับนี่ไม่เคยถอดนะครับ ไม่เคยขยับด้วยนะครับ เมสปอร์ตเดิมจากโรงงาน อยากจะดึงให้ดูแต่มันเหนียวครับ เพราะว่าไม่เคยถอดเลย เดี๋ยวนะ แป๊บนึง ให้ดูกัน อ่ะโอเคครับ ดึงละ ตรงนี้ของเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับ ไม่เคยทำสีนะ เมสปอร์ตเดิมจากโรงงานนะครับ ถ้าดูรถมันมีเสน่ห์เนี่ย ดูยังไงมันก็ดูออกเลยแว็บเดียวมันก็ดูออกเลยครับนะครับติ๊กเกอร์แอร์แบ็กยังอยู่ครบครับ เก๊ไม่แตกไม่หักครับนะครับ กดเด้งใช้ได้นะครับ นี่ครับ ชาร์จแบตเตอรี่ใช้ได้ เพราะว่าผมเอาไปเที่ยวอยู่นะ นี่ฮะกดเด้งใช้ได้ครับ ช่องเก็บของด้านกลางนะครับ สวยอยู่นะครับ นี่ ไม่มีแตกนะครับ ก็โดยรวมนะครับ ถ้าคันนี้สมมุติว่าแปลงนะ มันก็คือเป็นรถที่เนียนมากในเรื่องของการแปลง เพราะว่าเห็นไหมครับ ร่องใส่เกียร์ไม่มีเลยนะ ถ้าย้ายก็ย้ายมาครบ แต่ผมไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษหรือเปล่า นะครับ นี่เห็นไหมครับ ย้ายมาตรงนี้นะครับ overdrive ใช้ได้ครบหมดนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องตัวเกียร์ไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้าจะแปลงก็คือยกมาใส่ได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนั้นคือเปลี่ยนตำแหน่งแค่นั้นแหละครับนะครับ ถ้าใครที่เป็นคลอสาย Escape อยู่แล้ว อยากจะทำแบบนี้ดูแล้วมันจะยุ่งยากเหลือเกิน เอาคันนี้ไปครับ จบเลยนะครับ ได้เลยนะครับ บันไดก็สวยนะครับ สมบูรณ์ แข็งแรงด้วย นี่ บันไดแข็งแรง อ่ะแข็งแรงสมบูรณ์ ฟอร์ดมันดูแข็งแรงอยู่แล้ว บึกบึนอยู่แล้ว โอเค คันนี้น่าจะเคลียร์สีมาแล้วบางๆนะครับ รอบหนึ่ง โดยรวมนะครับ รถคันนี้สวยเลยนะครับ รถดูมีเสน่ห์ ภาษี 68 รับไปใช้ได้เลย ไฟหน้าขัดให้แล้วนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะให้ผมเก็บเนี้ยบ ผมจัดให้ได้เลยนะครับ อยากให้ผมเก็บเนี้ยบผมจัดให้ได้เลย ยางเป็นยางมิชลินครับ 215 70 R16 นะครับ ยางมิชลินทั้ง 4 ล้อใช้งานได้อีกเป็นปี เอาไปใช้งานได้อีกเป็นปีครับ แอร์หนาวไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวผมพามาลองเรื่องระบบเกียร์ด้วย อ่ะโอเคครับ ผมจะพามาลองเรื่องระบบไฟคันนี้นะครับ เรื่องของกระจกนะครับ ใช้งานได้ครบหมดนะครับ ด้านขวานะครับ ขึ้นลงได้ปกติ นี่ครับ ก็จะมีเสียงดังหน่อยนะครับ มอเตอร์มันดังแล้วรถเก่านะครับ เราต้องเข้าใจครับ ด้านซ้ายขึ้นลงนุ่มนวลครับ นี่ครับ มันจะลงได้แค่นี้นะครับ ด้านหลังเพราะว่ามันติดซุ้มล้อ โอเค ด้านหลังขวานะครับ ใช้งานได้ครบหมดเลย ฝ้าเพดานสวยนะครับ ฝ้าเพดานสวย นี่สลูปเสน่ห์ของคันนี้ก็คือสลูป นี่ครับ เปิดได้ปกตินะ เดี๋ยวแป๊บนึงกระดกได้ เปิดได้ อันนี้ระบบไฟนะครับ ช่องใส่แว่น โอเค นี่ฮะ สมบูรณ์มาก เดี๋ยวผมขัดให้ใหม่ นะครับ กว่าที่จะเอามาถึงมือผมก็จอดนะครับ เพราะว่าเจ้าของเขาไม่ได้ใช้เลยนะครับ เนี่ยพวกนี้สวยอยู่เลยนะครับ ไม่ได้จอดตากแดดนะครับ เนี่ย พวกนี้สวยอยู่เลยนะครับอ่ะแล้วก็ในเรื่องของระบบเกียร์นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เกียร์ของเดิมจะอยู่ตรงนี้นะครับ รุ่นนี้ แต่ถ้าใครมีความรู้นะ เอาจริงๆนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจ มันอาจจะมีรุ่นนี้ในรุ่นพิเศษ เพราะคันนี้มันมีสลูปด้วย ผมไม่แน่ใจจริง ๆนะครับ เกียร์เนี่ย มันก็ตอบโจทย์ในการใช้งาน ถือว่าเนียนมากนะ เอาจริงปกติเกียร์อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ถ้าย้ายก็ย้ายครบนะครับ แล้วก็overdrive อะไรใช้งานได้ครบหมดนะครับ นี่ ขับ4นะครับ ปลดได้ นี่ฮะ ชอบมากเลยไอ้ตัวขับ4เนี่ยสามารถปลดได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวก Honda อะไรเงี้ยครับ มันก็จะเป็น all wheel drive นะครับ แอร์เอาพัด เอาผ้าห่มมาด้วย แอร์ผ้าห่มมาด้วยนะครับ แอร์เย็น รุ่นนี้แอร์เย็นอยู่แล้วนะครับ นี่ เกียร์ตำแหน่งเกียร์ คือตรงหมดนะครับ เกียร์ตรงหมด นี่ฮะ โอเค ไป เดี๋ยวผมจะพาไปลองขับกัน คันนี้รู้สึกว่าแน่นนุ่ม แน่นนุ่มนวล คันนี้แน่นนุ่มนวลมากพวงมาลัย power ตอบสนองได้ดี เซ็นเซอร์หลังใช้ได้นะ เซ็นเซอร์หลังใช้ได้ครับ โอเค พาไปลองขับ เกียร์ตอบสนองได้ดีนะครับ แล้วก็มีไฟแอร์แบ็กโชว์นิดนึงนะครับ มันก็ตามอายุแหละครับแอร์แบ็กเนี่ยมันมีเขาเรียกว่ามีอายุอยู่แล้วนะครับ บางทีโชว์แอร์แบ็กทำงานปกติครับ เพียงแต่ว่าเขาอยากให้ไปเช็คที่ศูนย์แค่นั้นเองครับ แต่ว่าแอร์แบ็กเนี่ยทำงานปกติ นี่เกียร์2แล้วครับ เกียร์แบบนุ่มนวลมากนะครับ เปลี่ยนไปแล้ว โอเค ลองขับกัน อันนี้ครับขับมือเดียวอยู่นะครับ เนี่ยครับ มันเป็นรถที่ใหญ่ครับมันจะขึ้นช้านิดนึงแต่ว่านุ่มเหนียวหนึบนะครับ เป็นรถที่ใหญ่เนี่ยเกียร์นุ่มมากแล้วก็รอบดีมาก รอบมันดีเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมครับ ขับเกือบ100ขับ90กว่า รอบจะอยู่ที่ถ้าเปลี่ยนแล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้ขึ้นเนินนะ เนี่ยขึ้นเนินก็กดได้คลิกดาวได้ เอาจริงๆมันแรงนะตอนนี้เครื่องมันเย็น นะครับเกียร์ความร้อนใช้งานปกติหมด ถ้ารอบวิ่ง100เดี๋ยวผมลองวิ่ง100ดู ถ้าวิ่ง100รอบจะอยู่ที่ 2,000 นิดๆ นี่ครับ รอบจะอยู่ที่ 2,000 นิดๆถ้าวิ่ง100นะครับไม่ถึง 2,500 เลย แล้วก็ overdrive นี่ครับ overdrive ใช้งานได้ อันนี้ทดเกียร์ละ โอเค ขับดีเป็นรถที่ขับดีเลยเกียร์ไม่มีปัญหาครับ เกียร์ไม่มีปัญหาเลย นี่ขับดีมาก ปิด overdrive ก่อน โอเคคันนี้ขับดีครับผมบอกเลย สำหรับรถคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนอันนี้ก็จะเป็น ไฟตัดหมอกนะครับขึ้นลงซ้ายขวา ปกติครับใช้งานได้ครบหมดด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายก็ซ้ายขวาใช้งานได้ปกติหมด ขึ้นลง central lock central lock ใช้ได้นะครับนี่ฮะ นี่ฮะใช้งานได้ปกติหมดเลย โอเครถเก่าเราต้องเข้าใจอันนี้คือเป็นไฟหน้าปัดนะครับ ตรงนี้ไฟหน้าปัดเวลาเราเปิดไฟหน้าอะไรเงี้ยครับ โอเคเนี่ยครับปรับความเข้มของแสงได้ โอเค เบรกมือใช้งานได้ดี อันนี้ไมล์อยู่ที่ 284,000 กิโลครับ นะครับ อาจจะรีวิวขัดข้องนิดนึงนะครับเพราะว่ากล้องมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ speed แอร์หนาวครับ ไล่ฝ้าใช้ได้นะครับ ลองใช้ four บ้าง อ่ะเดี๋ยวผมพาลองใช้ four บ้าง 4 wheel drive 4ใช้งานได้ดีนะครับปลดได้ปลดง่ายออกง่าย ตึงแล้วครับนี่ฮะ 4ใช้งานได้นะ 4ดีเลย เพราะมันฝืนมันตึง ตอนนี้ผมวิ่งขับ4อยู่นะครับ วิ่งขับ4อยู่ 4ใช้งานได้ดีเลยมันตึงมาก ใช้ดีตอนที่ฝนตกน่าใช้ครับแต่ถ้าจะปลด four ใช่ไหมครับแล้วก็ลดความเร็วมานิดนึง ถ้าจะปลด four นะ แล้วก็กดตรงนี้ได้เลย เนี่ยเรียบร้อยละ วิ่งต่อได้เลยครับ นี่ข้อดีของรุ่นนี้เป็นอย่างนี้แหละนะครับ ถ้าปลดโฟแล้ววิ่งต่อได้เลย ความร้อนปกติครับนี่ ด้านซ้ายสุดนะครับ นี่เกียร์ต่อดีครับ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวลองเค้นดูนะ วิ่งดีมาก โอเค คันนี้ผ่านครับ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนแน่นอน เป็นรถที่ขับดีอ่ะ ถ้าอยากให้ดีเอาไปติดแก๊สอีก โอเคครับ แต่ตรงนี้เดี๋ยวผมเช็คให้อีกทีนึงนะครับ เรื่องเครื่องเสียง นี่ครับ เป็นรถที่นุ่มแน่นหนึบ เป็นรถที่ดีมากเลยนะครับ ชอบมากเลย อ่ะ ผมจะพามาฟังเสียงเครื่องยนต์หลังขับนะครับ ว่าเป็นยังไง ฟังเสียงเครื่องยนต์กันก่อน ตอนนี้ผมเปิดแอร์ด้วยนะครับคอมแอร์ไม่ดังด้วย นี่ครับ เครื่องยนต์ดีแน่นอนครับ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ แอร์ปกติ เห็นไหมครับ แอร์เย็นมาก น้ำฉ่ำๆ แอร์เย็นมากนะครับ คันนี้ผมขายอยู่ที่ 99,000 บาทครับ ถ้าใครอยากให้เก็บสีผมจัดให้ พัดลมแอร์ปกติครับ เดี๋ยวผมให้ดูไฟตัดหมอกนะครับ เมื่อกี้ผมเปิดนะ ถ้าไม่ติดก็ฟิวส์ขาดมันไม่มีอะไรเลยนะครับ รถในยุค 2000 เนี่ย ต้องเปิดไฟหน้า โอเค ไฟตัดหมอกติดแล้ว ต้องเปิดไฟหน้า โอเคนะครับ ไฟตัดหมอกติดนะครับ ไฟติดทั้งหมดนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องระบบไฟนะ รถรุ่นนี้เป็นรถที่ดูแลง่าย สายแคมป์เอาไปใช้งานเนี่ย ใช้งานดีเลย ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน ไม่มีปัญหาเรื่องระบบไฟ ดูแลง่าย ภายในสวย ออปชั่นดี 4 wheel drive สำหรับ Ford Escape คันนี้ครับ เป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซี ที่ผมจะย้ำให้ทุกคนฟังอีกรอบนึงนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบครับ ออปชั่นก็เอาไปพร้อมใช้งานนะครับ ราคาหลักหมื่น ผมขายอยู่ที่ 99,000 บาทนะครับ รถก็สีเดิมแห้งนะครับ รายงานตรงรีวิวชัดเจนแน่นอน ถ้าใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ โทรมาได้นะครับ 0838749168 สำหรับรถคันนี้อยู่ที่หล่มสักเพชรบูรณ์ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ Ford Escape ปี 2004 XLT ครับ